โอ้นกเขาขี่สัวซะน้อมัน เด้อพี่น้องเด้อ เราไปเรื่อยมากินของหวานหวาน โอ้ย เมื่อยหลายสั่น มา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 เพี้ยเพี้ยเพี้ย เพี้ย แตงโมสูตรสายเลาะมามาครับมากินได้ให้มันแสบ อืมมามามา อืม หวานเรียบมันแตงโมนะงามงามแท้ครับในกระบวยมี พลาดตัว แตงโมก็แสบกินให้มันแสบพร้อม อืม ครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม คักกินดี มาครับมามามา หวาน อืมมีแห้ง อืม มีแห้งยาวเลย อืมเขาคันดีขนาดได้บานเนี่ย ยอดธรรมชาติครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแน่ผลนะ อืม มามามา แซ่บแซ่บ เย็นสบายมีความสุขท้องไห้ท้องหน้าครับครับ คักอีหลีอือสุดยอด